มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด่นมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดคำชะโนดค่ะ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดคำชะโนดงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ เพราะหวยมีไม่เยอะค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ เป็นเลขสามตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆค่ะ เลขสามตัวนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะ เลขสามตัวนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับเลขสามตัวค่ะ หมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเลขสองตัวงวดนี้หวยคำชะโนดจะมีเลขอะไรบ้างค่ะ เลขสองตัวนะคะ เน้นๆค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดคำชะโนด งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆตรงๆกันเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ชัดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ